สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ข้างสนามเลยนะครับ
ครับ
มาเยี่ยมค่ายโคอีกหนึ่งค่ายนะครับ ค่ายโคน้องใหม่ไฟแรงนะครับ ชื่อว่าค่ายโคสิงห์สร้างสนาม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เตมูจินครับ
เตมูจินนะครับ
ครับ
สังกัดค่าย
โคสิงสร้างสนาม
นี่นะครับ ค่ายโคสิงห์สร้างสนาม อายุประมาณกี่ปีครับ
แปดปีครับ
โอ้ตัวนี้อายุ 8 ปีนะครับ ชนวันที่เท่าไหร่
ชนวันที่ยี่สิบครับ
20 นะครับ ชนวันแรกเลย ชนเป็นคู่เอกเนาะ
ครับ
ชิงเสื้อสามารถไหม
รองคู่เอก
ชิงเสื้อสามารถไหมคู่นี้
ชิงเสื้อสามารถครับ
อ๋อจากสนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ มาอยู่ที่นี่ได้นานหรือยังครับ
นานแล้วครับ
เอ่อค่ายนี้อยู่ไหน ตั้งอยู่ที่
กำแพงเพชรครับ
อ๋อมาจากกำแพงเพชรเลยนะครับ ผม นี่ ตัวนี้ชื่อว่าเตมูจินนะครับ อายุประมาณ
แปดปี
แปดปีนะครับ เป็นวัวใต้เนาะ
ครับ
ขึ้น ฝีมือการชนเป็นยังไงครับ ทางชน
ทางชน ข้างหนัก
อืม
ไล่ฟัดเดียบ
ไล่ฟัดดีนะครับ ตัวนี้ ความสมบูรณ์ ความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยครับ เต็มร้อย
เต็มร้อยเลยนะนี่เพราะว่ามาอยู่สนามนานกว่าเขา
ครับ ครับ
นะครับ เหมือนเป็นเจ้าของสนามเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เตมูจินนะครับโอ้สวยครับ ตัวนี้สวยรูปหล่อดีครับผม มีอะไรฝากถึง FC ไหมครับ
ฝากเชียร์ให้กำลังใจด้วยนะครับ
ครับผมพี่น้องกำแพงเพชรนะครับอย่าลืมมาเชียร์กันเยอะๆนะครับผม
ครับ ครับผม
เตมูจินครับ ค่ายโคสิงห์สร้างสนามครับผม สวัสดีครับ
ครับ
คู่ชนของเตมูจินนะครับ นี่ครับ คนเลี้ยงก็คือควานนุนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
โหนดยอดพยัคฆ์พิทักษ์ชัยครับ
ค่ายอะไรครับผม
ค่ายโคเซียนหน่วยเต้นรถครับ
เสียหนุ่ยเต้นรถอยู่ที่ไหนครับ
ครับ ท่าฉนวนครับ
ตำตำบลท่าฉนวนเนาะ
ตำบลท่าฉนวนครับ
อำเภอ
อำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัยครับ
กงไกรลาชสุโขทัยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อายุประมาณกี่ปีครับ นึก
เจ็ดปีได้ครับ
อ๋อ นึกว่าใช้เวลานึกประมาณครึ่งชั่วโมง
<laughs>
อ่าท่าชนยังไงครับ
นี่ชน ไปหลังหวดยอดครับ
อ๋อ ไปหลังหวดยอดสถิติครับผม ชนมากี่ครั้งแล้วเอ่ย
ชนบ่อนทุ่งหนึ่งครั้งครับ
หนึ่งครั้งชนะมาเนาะ
ชนะบ่อนทุ่งครับ
ล่าสุดวางดีไหมครับ
ล่าสุดวางดีครับ
อืม ตัวนี้เป็นวัวใต้ใช่ไหมครับ
หัวใต้ครับ
วัวใต้นะครับนี่ขอถามความมั่นใจหน่อยครับ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าบอกความมั่นใจก็มีร้อยก็ตอบให้เลยร้อยห้าเปอร์เซ็นครับ
เอาละครับพี่น้องร้อยห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผู้ชนเตมูจินนะครับ ตัวนี้ ผู้ชนเตมูจินนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า
โหนดยอดพยัคฆ์พิทักษ์ชัยครับ
อืมครับผม นี่นะครับ ชนเท่าไหร่ เริ่มพัน
ชนข้างละเดิมเดิมพันข้างละหนึ่งแสนครับ
ข้างละหนึ่งแสนบาทวันที่
ยี่สิบครับ
ยี่สิบเนาะเป็นคู่เอกไหมชิงเสื้อไหม
รองผู้เอกครับ ชิงเสื้อสามารถครับ
รองคู่เอกนะครับผมเอาเอาฝากถึง FC นะครับ พี่น้องกงไกรลาช
ฝากถึง FC บ้านหางตลาดนะครับ วันที่ 20 มาช่วยกันเชียร์ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ